ชื่อเบียร์นะครับเบียร์ Parinya Asawakul วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปเนปาลนะครับไปเดินเขากัน ตอนนี้นะครับผมก็ถึงเมืองหลวงกาฐมาณฑุเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอ้สองนี้ไม่ใช่ฮะมันคือน็อตแต่มันจะเป็น1 2และ3ตรงนี้ เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะถึง ซึ่งลุกลาเนี่ยเป็นสนามบินที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ออกจากมาชิโมแล้วนะฮะ เสียเงินไปทั้งหมด 2,720 รูปีนะครับ ให้ดูห้องนอนนะ ไม่มีอะไรเลย แต่อันนี้ ดูครับเป็นน้ำแข็งเลยเนี่ย ดึงไม่ออก นี่นะฮะอาหารค่ำคืนนี้ครับ ฉลองกันหน่อย จางบูนะครับ ประมาณ10 รอบแล้วตอนนี้ก็ยังจำชื่อไม่ได้ครับ โอ้ยเหนื่อย หมุนด้วยความเหนื่อย แลกกับวิวแล้วโหดมาก ตอนนี้นะฮะ ถึงประมาณ 4,800 เมตรเหนือน้ำทะเลนะฮะ ข้างล่างคือติงบูเช่ครับ ข้างบนวิวนี้สุดยอดอามาดาบัมครับ แต่แค่ มีหินเท่านั้น มีหินบังไว้เฉยแต่จริงๆแล้วที่ผมอยู่เนี่ย คือน้ำแข็งหมดเลยฮะ ถึงแล้ว Gokyo Lake โกเกียว โอ้ยจะตายแล้ว ช่วยด้วย ถึงแล้ว Chola pass 5,300 เมตรครับ 5,364 เมตร